สวัสดีค่ะพี่น้องปองไปสุภูสุขคนค่ะ วันนี้เจอกันอีกแล้วนะคะแหมแต่ว่าช่วงนี้นานๆมาทีนะไม่ใช่นานๆมาทีนานๆจะมาที ไม่ได้มาควบม้าแต่อย่างใดแต่วันนี้มาควบสากค่ะ มาวันนี้ตำส้มตำกันดีกว่า วันนี้ตำส้มตำมะละกอหรือว่าตำหมักหุ่ง นี่ หวานๆเขาจัดไว้ให้สวยงามเลิศเลอ perfect เนี่ยสับเส้นมะละกออย่างสวยเลยมืออาชีพแล้วเดี๋ยวนี้ ยิ่งกว่า
ถ้าเส้นใหญ่บ้างก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ
ใส่กระเทียมลงไปจ้ะ กระเทียม 3-4 เม็ด ใส่พริกลงไปไม่ต้องนับมันหรอกช่างหัวมันเถอะ
อืมใช่
<laughs> ว่าแต่เผ็ดๆแสบๆก็พอละ เผ็ดพอไหม
หมดไปเลยหมดไปเลย
เนาะอ่ะหมดไปเลย
ตื่นเนาะ
ตื่นโพดดิ ต่ำจากข้าวเด้อมันอาจจะมีความกระเทือนนิดหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ ตำมะคุงด้วยน้ำปลาร้าต้มสุกปรุงรสบองแตนนะคะตำได้ทุกวี่ทุกวันแม่เอ๋ยขวดละ69 บาทนะคะน้ำปลาร้าถ้าสั่งซื้อ1โหลเนี่ยส่งฟรีเลย สั่งซื้อ1โหลส่งฟรีทันทีนะคะสำหรับน้ำปลาร้าบองแตนนะคะอร่อยด้วยน้ำปลาร้าบองแตนรับรองคุณจะไม่มีผิดหวังแน่นอนไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ อ่ะ เตรียมปรุง เป็นโสดและดีสีกับไผก็ได้
โอ้ คนดูมาปุ๊บปั๊บเลยอะ
สวัสดีค่ะ
คงคิดถึงกันน่าดูอะเนาะ
คิดถึงนี่ Nothing is that happy at being yourself. ถั่วฝักยาว
ป๊าด150แหละ
โอ้มาไว้แท้ คิดฮอดคิดถึงเด้อพี่น้องมาด้วยความคิดฮอดคิดถึงเด้อ ใครคิดถึงกันกดสั่งปลาร้าเดี๋ยวนี้ น้ำปลาร้า69 บาท สั่งซื้อ1โหลส่งฟรีนะคะ หรือมีดใบละ
มีดสิ
อ๋อนี่เจอแล้ว ใส่มะเขือเทศลงไป
คิดถึงแม่ค้าหน้ามนคนโก้200คนแล้วจ้า
โอ้สวัสดีค่ะพี่น้อง
มีดคมไหมหนูหลับ
คมได้อยู่สบมยหอ
ได้อยู่รับ
นี่รับอย่างงี้
นี่
ยาวไปยาวไป ใส่มันให้หมดเลยมะเขือ
โอ้250แล้วแม่ค้าจ๋า
สวัสดีค่ะมาเลยใครคิดถึงแม่ค้ากดสั่งน้ำปลาร้าด่วนตอนนี้69 บาท
โอ้
สั่งซื้อ1โหลส่งฟรีเลยน้ำปลาร้าบองแตน
โหลละ
828 บาทส่งฟรี
ส่งฟรี
เป็นสาวรุ่นใหญ่
ไม่คมเลยใช่ไหมที่หนูไลฟ์มาไอ้ที่หนู
ใส่มะเขือเหลืองนำ ตำยังไงก็อร่อยค่ะหลับตาตำก็แซ่บเพราะว่าน้ำปลาร้าเราแซ่บ ไม่รุ่นนี้ไม่มีขี้โม้ หมดยุคที่จะมานั่งขี้โม้กันแล้วอร่อยก็ว่าอร่อยแซ่บก็ว่าแซ่บ
เนาะยุคนี้เนาะ
น้ำปลาร้านัวๆไม่ดีไม่ขายไม่อร่อยไม่ขายตามคอนเซปต์แม่ค้าหน้ามนคนสวยนักร้องขวัญใจแฟนๆตั๊กแตนชลดาผู้ดังมาเต็มได้โดนมาเถอะ
โอ้ 300แล้วแม่
สวัสดีค่ะ บัดนี้ปรุงตะบัดเนี่ยปรุง ใส่ผงนัว ใส่ไปโลดค่ะอย่าไปต้องย่านมันหัวล้านซามัน
อย่าเล่นผมร่วง
มันไม่เกี่ยวหรอกใครว่าผมร่วงเพราะชูรส ผมร่วงเพราะว่าย้อนมันอยากร่วง
เวลาเราเลือกอะไร
นี่
ไม่ได้เลือกแค่ตามใจตัวเอง
ใส่น้ำปลาลงไปหน่อยนึง
เพื่อความเป็นอยู่ที่ดีกว่า
อ่ะ เสร็จแล้วก็จะใส่ น้ำปลาร้าต้มสุกปรุงรสบองแตน
เราด้วยจ้ะ
อากาศที่ดี
นี่นะขาดไม่ได้เลยนะคะน้ำปลาร้าต้มสุกปรุงรสบองแตนขวดเต็มๆเป็นแบบนี้นะคะทุกคนขวดเต็มๆเป็นแบบนี้นะ69 บาทนะคะสั่งได้เลยวันนี้จะใส่น้ำปลาร้าต้มสุกปรุงรสบองแตน เขย่าเขย่า
โอ้
1 2 3
โอ้
วันนี้ขอ4 <laughs> เพราะว่าอยากให้มันแบบว่า น้ำเยอะๆหน่อย แล้วก็ใส่มะนาวใส่ไปเลย
คนมาดูแม่ตอนนี้500แล้วค่ะ
สวัสดีค่ะใส่น้ำมะขามเปียกลงไป เพื่อความแซ่บ
โอ้
บายบัดเนี่ย
ปาดมะนาว มีมะขามเปียกด้วยนะคะ
ใส่ไปโหลด หอมๆไปโหลด เป็นคนที่กินส้มตำชอบกินเปรี้ยวๆอ่ะ คนอื่นเขาอาจจะกินแบบกินหวานมันบ่
ขอดุกดิกก่อได้นะได้ค่ะคุณจิงโจ้
อันนี้ ทำไมนะ
เดี๋ยวขอดุกดิกแม่ค้าด้วยพะนะ
ได้เลย จัดไปเลยค่ะ
โอ้โห ยัวยัว
ยั่ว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  ต้องมีเสียงครบแบบนี้
มันถึงจะของแท้เนาะ
<laughs> น้องแนงน้องแนงน้องแนง ปัด
เป็นไหน
เสียบตัวละ เปรี้ยวสมใจข่อย ข่อยอยากใส่น้ำปลาแดกจังหน่อยด้วยจ้ะ ข่อยใส่บักนาวหลายโพด อยากเปรี้ยวหลายอ่ะ กะยำเถอะ แซ่บคือเก่า อุ้ย
อือหือ
นี่ค่ะ ใส่เลยเส้นบักหุง
อือหือ
ใส่ให้เบิด Nothing is happy at being yourself เสียงตอนแรกตอนแหล
น้องโอ้โห ใช่เลยอ่ะ
สั่งซื้อเลยค่ะน้ำปลาร้าไม่มีคำว่าผิดหวังแน่นอนอร่อยทุกครกค่ะ แซ่บทุกครกค่ะ69 บาทเท่านั้นคุ้มค่าตำได้หลายเถื่อเด้อพี่น้องเด้อ
แม่ใส่สตอยัง
ไม่เดี๋ยวไม่โรยอย่าง
อ๋อ
ก็กิน
เป็นไหน
แซ่บแล้วนะ ปั๊บ พอแล้ว โอ้ยแม่เอ้ย
KFC ไหมเดี๋ยวปิดแล้วนะ KFC ไหม KFC
เนี่ยพี่น้อง
บาดเหงื่อ
วาย เนี่ย มาเด้อพี่น้องเอ้ยมาจ้ะ ตำบักฮุงแซ่บๆบ่แซ่บให้เตะเลย ใช้น้ำปลาร้าบองแตนไม่อร่อยให้เตะเลยค่ะ โอ้ย
อื้อหือคือน้ำลายแมทเลยอ่ะ
เนาะ ไม่แซ่บให้เตะ รับตาต่ำกระแซบกินจนเลียสากพุ่นละ เด้อ นี่ อู้ยพี่น้อง นี่ค่ะ โหยมันไปจ้ะ เนี่ยจ้ะ
โวยวะติ
โหยจ้ะ เนี่ย บู๊เป็นไดอะ เนี่ย อันนี้สตอไทย
อือหือ
แม่สตอไตกับมาจ้ะ นี่เลย
น้ำลายไหลเลย500กว่าคนนี้
นี่
เดี๋ยวเราจะไลฟ์ต่ออีกไลฟ์หนึ่งนะคะเนาะใช่ไหม
แมน
รอลุ้นนะคะว่าเราจะไลฟ์เพจไหน ไม่อยากฝาก
โอ้โห ลืมไปว่านิ้วไอ้นี่มาหรือ
อันนี้ไรเผ็ดอะไรเนี่ย
อันนี้เพจบองแตน
เผ็ดบองแตน นี่
โอ้โห
กินกับ
โหลดแอป Shopee วันนี้ส่งฟรีไม่มีขั้นต่ำพบกับสินค้ามากมาย
เนี่ยพี่น้อง ใส่ไปเลย ยังเสีย
โอ้
ว้าย ไม่อยากพาก มา กินเลยก็ได้ไหลเลยก็ได้
โอเค เอาเลย
ต่อเลยก็ได้
ต่อเลยใช่ไหม
เดี๋ยวเด้อผู้ขามัดผมจะก้าวเด้อ
ราคาเด้อ ไลฟ์สดๆนะจ๊ะต้องขออภัยเดี๋ยวเรากินกันเลย สรุป confirm กินเลยนะคะ ถ้ามาฝากกดแชร์ให้ดาเด้อ
โอ๊ย
หมดโศกชีวิตหลุดโลกมาแล้วตั้งนาน
เอากิฟไหมอ๋อ
ไม่เป็นไรคอยเน็บหัวเอาก็ได้
ใจไม่เคยต้องการใครมาผูกพันรวม
คอยล้างมือจากเขา
เดี๋ยวต้นหอมให้ค่ะ
ลาเลืองสดสะเฮ มาเด้อพี่น้อง
ผู้ชายบ่มี
ว้าย
โอดใต้ดอกเดือ หาเที่ยว
หยุดก่อนตะกะแตน
มาแล้ว
ได้เวลากินละ น้ำปลาร้าต้มสุกปรุงรสบองแตน ขวดนี่ไม่ทำให้ทุกคนผิดหวังแน่นอนไม่ผิดหวังแน่นอนนี่เอาถ่ายรูปเอา
ขอถ่ายรูปสักบัตรก่อนนะ หนึ่งสองสาม
โอ้โห แม่เอ้ย
หนึ่งสอง โอเค
พี่น้อง
เริ่มแล้ว
มาเด้อจ้า แซ่บๆเด้อจ้า แซ่บๆเด้อจ้า เนี่ย เพีย ไปเลยค่ะพี่น้อง ยาว ป้าดทั้งสตอไทยทั้งสตอลาวเมีย มีหอดเม็ดบักฮุงหมดเด้อเนี่ย ไม่หวาน
จ้าจ้าเดี๋ยว
อือหือ
ถึงไหมเอาหมดไหม
เดี๋ยวอยู่ ผู้เสือบกระได
อืม อืม
มาติล่ะ
อิ่มแล้ว
บักฮุงมีหอดเปลือกแม่พี่น้อง น้องหวานสับน้องหวาน มาเด้อค่ะ พี่น้องจ๋า มาเด้อมาเด้อ ข่อยเบิ่ง มีผู้ใดเข้ามาเนี่ย โอ้ยหนอหิวเลยปติมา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 พี่หมวยมา แซ่บ
เยอะเยอะ
สั่งซื้อเลยน้ำปลาร้าตอนนี้ซื้อ1โหลส่งฟรีนะจ๊ะ เห็นไหมคะ
โอ้โหมีแต่คนหิว
มาเด้อ พี่น้องจ๋า มูเจ้า ทั้งมือทั้งช้อน ไม่หิวเนี่ย
แสบท้องอยู่กินแล้วค่ะคุณพี่ เดี๋ยวน้ำ โอ้ คือน้ำลายเป็นแถวเลย โอ้ คือน้ำลายกันเป็นแถวเลยอ่ะ
แซ่บ มาเด้อสิหาว่าบ่เอิ้น นัวหลาย อร่อยมากๆเลย ปาดเผ็ดแซ่บ ตำส้มตำนะถ้าได้น้ำปลาร้าอร่อยคือจบ
อืม ป้าสตอ
หยุมใจมันหลด ป้าพี่น้อง น้ำมันข่อยตะแคงเอาน้ำมันไหล มาเด้อหมูเจ้า แซ่บ ได้การ
โอ้โหสตอ
ใครมีน้ำปลาร้าบองแตนอยู่ในมือตำเลยค่ะตอนนี้ สตอ
เยอะเยอะ อะไรไม่รู้ดิจี
อื้อหือ แซ่บสุด ไป อืม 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 ทั้งเผ็ดทั้งแสบพี่น้องเอ้ย คันกินบ่สุภาพกินไม่สุภาพก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ ไม่ได้เผ็ดพริกนะเผ็ดหอมต้นหอม
อื้อหือ ใช่ใช่เพราะมันเหมือนเผ็ดขึ้นจมูกอะเนาะมันไม่ได้เผ็ดพริก
เผ็ดมาก เผ็ดต้นหอมกินต้นหอม
คนที่กินต้นหอมจะรู้เลย
อุ้ย ไม่ ยักกระเด็นเข้าตาไหม
โอ้
ขวดนี้ ขาดไม่ได้
โอเคจบ
ซื้อติดครัวไว้ค่ะ ไม่ได้มาคีโม่ ระดับนี้ไม่มีคีโม่
ปลาร้าสับบองแตนอร่อยมาก
ขอบคุณค่ะปลาสับก็มีค่ะสั่งได้เลย
แม่น้องพิมพ์คุณแก้วบอกอยากน้ำเด้วะติ
มาเด้อมาเด้อ ปลากินตำส้มผู้เดียว
คือน้ำลายเลยอ่ะคนดูแบบ
แซ่บหลาย ถ้าเป็นคนใต้ก็จะบอกว่าร่อยจากงูนี่
อืม
ร่อยจากงูนี่ร่อยกาดนี่
รอยไม่รอย
ร่อยร่อย ปาดบ่แม่นน้อยๆได้นี่คกไง ไม่ใช่น้อยๆ
รอยแรงรอยแรง
ช่วงนี้หวานๆตำมือโปรคนเดียวเลย ฟาดโอ้โหเห็นตำทุกวันเราก็กลืนน้ำลายตาม
อืม เห็นพี่แตนกินต้นหอมแล้วแบบโห หิวเลยเมื่อคืนอะงงเลยอะ
มันเผ็ดต้นหอมนี่แหละ
อ๋อบักสตอนี่แหม
อือหือ
ดูยามใดน้ำลายก็ไหลคือเกาพี่สมจิต
อร่อยแท้ วะวาบเลย มะเขือเหลือง
ยอมเลยอะ
อือหือ
เอาแล้วแม่จะหมุนต้นหอมแล้วนะ
ผักชี
อ๋อ สวัสดีค่ะคุณแอวจังอ๋อพี่แอว
สวัสดีค่ะ อร่อย น้ำปลาร้าอร่อยค่ะกินได้ทุกวัน คือถ้าน้ำปลาร้าอร่อยนะมันตำอะไรก็อร่อย
วันนี้สวยใสดีจังเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
พี่แอลบอกพี่แอล
ขอบคุณมากค่ะ
โอ้ ช่วงหลังๆนี่คือฟาดทุกวันเลยนะแม่
<laughs>
<laughs> ฟาดส้มตำตอน2 ทุ่ม3 ทุ่ม4 ทุ่มอ่ะ
ดึกๆมันชอบหิวส้มตำเนี่ย เริ่มเผ็ดเผ็ดต้นหอมบ่แม่นเริ่มเผ็ดละเผ็ด ขอบคุณค่ะ เด็กเสิร์ฟกันน่ารักน่ารัก
น้ำแช่ไว้รอตั้งแต่4 โมง 4 โมงเช้าอ่ะ
ไม่แช่ไปตั้งแต่เมื่อวาน
สวัสดีค่ะคุณนัทรักยาย
สวัสดีจ้า พี่นัทพี่นัทกินไหมคะพี่นัท
โอ้
ทั้งสตอไทยทั้งสตอใต้ ฉี่ออกมาจะเป็นกลิ่นอะไร
กลิ่นเขียว โอ้โหคือน้ำลายเลยหวานๆคือน้ำลายเลยอ่ะ แต่วันนี้กินตำกุ้งหน่อไม้ไปแล้วไง
วันๆเพิ่งกินตำไปไง นางสะใจนางไปแล้ว
โอ้โหหมดอิหลีทุกคน
แซ่บ ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บสตอ
อืม สุดยอด กินให้หายคิดถึงกันไปเลยค่ะ
คิดถึงตั๊กแตนสั่งปลาร้าเลยเด้อ แกตำส้ม ก็คือมีตั๊กแตนตำให้กินแหละ
อืม
ยอม ในความอร่อย สุด พี่น้องเอ้ย มีพี่บอกพี่มีน้องบอกน้องมีป้าบอกป้ามียายบอกยาย ตำส้มอร่อยคักๆแน่ๆของแท้ต้องน้ำปลาร้าบองแตนเด้อจ้ะขวดละ69 บาทถ้าซื้อ1โหลส่งฟรีจ้ะสั่งซื้อ1โหลส่งฟรีทันทีเลยพี่น้องเอ้ยโคตรอร่อยเลย โคตรพ่อโคตรแม่อร่อยเลย <laughs> หมดคำจะพูดว่ามันอร่อยอร่อยจริงๆค่ะ ว้ายอิ่มมันถาดใหญ่ เลิกอ่ะ
โอ้
ของจริงอ่ะ
โอเคโอเค
ขอบคุณค่ะทุกคนเดี๋ยวเจอกันใหม่ค่ะสวัสดีจ้ะ